ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวกับดินแดนถิ่นอีสาน ซึ่งผมโจนินนาสินชัย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจนะครับ และก็แลนด์มาร์คสำคัญสำคัญบนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแหล่งประวัติศาสตร์นะครับ รวมถึงสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ที่เหล่าบรรดาแขกผู้มาเยือนจะต้องตะลึงนะครับ และสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
ถึงแล้วนะครับถ้ำสุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู Nongboulamphu เมืองน่าอยู่น่าเที่ยว ว้าว อยากจะบอกว่าถ้ำสุวรรณคูหาเนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมาก น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ แต่เรามาถึงแล้วขอไปสักการะบูชานะครับไหว้พระก่อนขอพรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวถ้ำสุวรรณคูหากันครับ มาเลย
นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหล่าบรรดาแขกผู้มาเยือนถิ่นอีสานนะครับจะต้องแวะมาให้ได้เลยครับ ซึ่งวัดถ้ำสุวรรณคูหาสร้างขึ้นใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2467 จากเดิมที่เป็นวัดร้างโบราณตามหลักศิลาจารึกนะครับที่สร้างเมื่อพุทธศักราช 932 สมัยพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์ประเทศลาวนะครับเป็นผู้สร้าง ในส่วนพระประธานนั้นเป็นรูปทรงนาคปรกเจ็ดเศียรหน้าตักกว้าง 4 ศอกสูง 1 เมตร ซึ่งเป็นศิลปะสมัยล้านช้างที่มีความงดงามมากเลยครับ
ครับเมื่อเรามาถึงวัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ สิ่งที่เราควรจะปฏิบัติสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือมาถวายสักการะนะครับ มาไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราชนะครับ นี่เลยครับด้านหลังเรานะครับ เป็นศิลปะสไตล์แบบล้านช้าง ล้านช้างก็คือปัจจุบันก็คือสปปลาวนั่นเองนะครับ เป็นสไตล์แบบผมว่าสวยงามเลยทีเดียว พอเราไหว้สักการะพระพุทธรูปเสร็จนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จ ผมจะพาไปดู unseen สิ่งหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็อยู่ด้านบนด้วย ต้องเดินเข้าไป อุ้ย เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไป เมื่อเราสักการะหลวงพ่อชัยเชษฐาธิราชแล้ว อยากจะรบกวนหลวงพ่อพาขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมครับ นี่ก็คือถ้ำสุวรรณคูหาใช่ไหมครับ
จะไปนี่แหละเนี่ย
ทางนี้
เดินไปนี่
ไกลไหมครับ
ประมาณ3 โล
3 โลคือรวมแล้วไปแล้วกลับ
รวมหมดอ้อมเข้ามา
อุ้ยถ้า3 โลยังพอไหวนะ ไม่ใช่ไปถึง3 โลกลับอีก3 โล
ไม่ถึงไปนะ
บอ
อันที่เข้าถ้ำนี่ประมาณจาก เส้นหรือ2 เส้นนี่แหละ
อ๋อครับ ทางก็ดูสะดวกดีทางเป็นแบบนี้ตลอดนะ
ทางไปนี่ก็มันมี
เดินได้
เดินได้
โอเคงั้นเราลุยกันเลยดีไหมหลวงพ่อ
ไปเลย
ครับ หลวงพ่อคำมีเชิญเลยครับ หลวงพ่ออุปกรณ์เยอะมากเลยต้องใช้เหรอ
จะเอามาเพื่อ
เอามาเพื่อขอบคุณครับ
อาณาบริเวณวัดที่เป็นเขาก็ยังมีสภาพเป็นป่าอยู่บ้าง หลวงพ่อจึงพาผมเดินเลาะไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติครับ เพื่อไปยังอันซีนสุดพิเศษจะเป็นอะไรนั้น เรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ
ถึงถ้ำใหญ่แล้วนะ
ถึงถ้ำใหญ่นะครับ ตรงไหนครับท่าน
เนี่ยจะเข้าไปเลย
เราเดินไปดูเลย ตรงไหนดีครับ ตรงนี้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 
เข้ามา
หลวงพ่อครับ นี่ เดี๋ยวโชว์ให้คุณผู้ชมก่อนบอก ไม่ค่อยเหนื่อย งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีไหมครับ
ไป
เดินไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้
ไป ลุยต่อพวกเรา
มา
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะ
มาเลยมาเลย
และนี่แหละครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เดินทางมาถึงนะครับ มันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ผมได้พบเจอนะครับ ผมเชื่อว่าความสวยงามนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราเห็นเสมอไป แต่ความสวยงามนั้นจะเกิดจากสิ่งที่เราได้สัมผัส รับรู้สิ่งที่เป็นอยู่ และก็ถือได้ว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ได้เดินทางมาสถานที่ที่น่าประทับใจที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ออกเดินทางมาเยือนดินแดนที่งดงาม ดินแดนที่ราบสูงถิ่นอีสาน และสัมผัสกับวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดหนองบัวลำพู ผมหวังว่าวัดถ้ำสุวรรณคูหานั้น จะเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเป็นหนึ่งในใจของผู้มาเยือนตลอดไปครับ
สุดยอดแห่งการเดินป่าเดินทางเดินเที่ยวถ้ำนะครับ บอกแล้วว่าเป็นยังไงครบรถใช่ไหมครับ มาขอพรไหว้พระทำบุญนะครับ เดิน ป่านะครับ ปีนเขาขึ้นไปถึงถ้ำสุวรรณคูหามองจากวิวข้างบนเห็นไหมครับ สวยมากๆเลย แล้วก็แหมมีจุดถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าใครมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวห้ามพลาดนะครับถ้ำสุวรรณคูหาต้องมาให้ได้ครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ